สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำการตัดนะครับนี่บริเวณนี้จะเป็นรั้วผักชายานะครับ เป็นรั้วผักชายาแล้วก็จะมาแต่งนะครับ มาแต่งผักชายาตรงนี้ออกนะครับ ตัดออกแล้วเราจะเอายอดอ่อนไปนึ่งกินนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วิธีการแต่งนะครับเนี่ยครับ ตัดยอดผักชายาที่เราทำเป็นรั้วเนี่ยนะครับ ออกเนี่ย พ่อพงษ์ทำยังไงนะครับ คือเราตัดแล้วเราก็เอายอดอ่อนไปนึ่งกินนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาดูเลยนะครับ นี่ครับคือเราตัดออกมาจากรั้วแล้วนะครับ เราตัดออกมาจากรั้วแล้วคราวนี้เราก็จะมาเด็ดเอายอดอ่อนนะครับ เอาเฉพาะยอดอ่อนๆเนี่ยนะครับ เอาไปทำกับข้าวนะครับทำได้หลายอย่างนะครับ ยอดผักคะน้าเม็กซิโกเนี่ยนะครับ หรือว่าต้นผงชูรสนั่นแหละครับ ที่คนอีสานเรียกนะครับเนี่ยยอดอ่อนๆแบบนี้ เราก็จะหักเอานะครับ แล้วก็ลิด ใบออกอย่างเงี้ยนะครับ ได้ยอด ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอายอดเนี่ยไปนึ่งหรือว่าเอาไปผัด นะครับ ก็ได้นะครับ ผัดน้ำมันหอยอร่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เราก็จะเด็ดเอายอดของผักคะน้าเม็กซิโกนะครับ ยอดอ่อนๆเนี่ยนะครับ นี่ครับเราก็จะเด็ดยอดประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปนึ่งนะครับ วันนี้จะนึ่งนะครับ นึ่งกินกับปลาครับ กับน้ำพริกครับ อร่อยครับ รสชาติจะหวานนะครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับ ผักคะน้าเม็กซิโก หรือว่าผักชายาเนี่ยนะครับ อันนี้คือ รั้วผักชายาที่ เราทำการตัดยอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ เราจะตัดไปทีละล็อกละล็อกนะครับ แล้วก็จะเอาไปทำอาหารกินนะครับ นี่ จะพามาดูนะครับ จะพามาดูส่วนที่ยังไม่ทันได้ตัดนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ปลูกไว้ริมรั้วเนี่ยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยมีแต่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้อยู่ริมรั้วบ้านนะครับ ยาวเป็น100 เมตรนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับทำเอาผักชายานี่แหละนะครับทำเป็นรั้วทั้งหมดเลย นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ รั้วผักชายานะครับ นี่ครับ ยาวไปจนสุดนู้นนะครับ สุดท้ายสวนนู่นเลยนะครับ ยาวเป็น100 เมตรเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะเด็ดเอาใบเอายอดแบบนี้ครับ เอาใบออกนี่เราจะได้ยอดแบบนี้ครับ เด็ดเอาทุกยอดทุกยอดเลยนะครับ ส่วนใบพวกนั้นก็เอาทำปุ๋ยไป ใบแก่ต้นแก่ก็ใช้ทำปุ๋ยครับ นี่ครับ เราเอายอดแบบนี้นะครับ การเด็ดนะครับ เราระวังนะครับ เนี่ยก็คือยางนะครับ ยางของ ผักชายาเนี่ย เวลาเราโดนแล้วมันจะคันนะครับ มันจะคันมือ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใส่ถุงมือนะครับ เวลาเราเด็ดนะครับ นี่ให้ใส่ถุงมือแบบนี้ครับ แล้วก็เด็ดมันก็จะไม่คันมือครับ นี่แหละครับ เราเด็ดมาแบบนี้แล้วเราก็เอาไปทำอาหารนะครับ เอาไปนึ่ง นะครับ หรือว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผักชายานี้ห้ามกินดิบนะครับ กินสุกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปนึ่งใส่กับปลานะครับ กินกับน้ำพริก ยอดมันก็จะรสชาติจะออกมาหวานๆนะครับ อร่อยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ